เก่อซิน ขุนนางในสามก๊กผู้กล้ากล่าวโทษ ตั๋งโต๊ะ คนร้ายกาจซึ่งหน้า วรรณกรรม สามก๊ก มีตัวละครที่น่าจดจำมากมายหนึ่งในนั้นคือ เก่อซิน ขุนนางผู้กล้าเย้ยฟ้าท้าดินกล่าวโทษ ตั๋งโต๊ะ ซึ่งหน้า เก่อซินเกิดที่กวางจื้อเมืองตุ้นนอหวงแห่งเลียงจิ๋วมีนิสัยห้าวหาญเป็นคนแยกแยะบุญคุณความแค้นไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาทำให้เรื่องงานเสียหาย เช่นครั้งหนึ่งเก่อซินช่วยชีวิต ซูเพจิ้งเหอ ที่มีความแค้นส่วนตัวกับเขา ซึ่งกำลังถูกใส่ร้ายให้เป็นแพะรับบาป แต่เมื่อซูเจิ้งเหอซาบซึ้งมาขอบคุณถึงบ้าน เก่อซินกลับปฏิเสธไม่ขอพบหน้า และประกาศว่าที่ช่วยเพราะเห็นแก่ความถูกต้อง แต่ความแค้นยังคงอยู่เช่นเดิม อีกครั้งหนึ่งที่เก่อซินยกทัพไปช่วยปราบชนเผ่าเกียง แต่กลับได้รับบาดเจ็บสาหัสและตกอยู่ในวงล้อมเขายืนตัวตรงพูดกับศัตรูว่า ข้าข้าตรงนี้เถอะ ทว่า เตียนอู หัวหน้ากองทหารเผ่าเกียงที่เคยติดหนี้ชีวิตเก่อซินพยายามช่วยชีวิตเขาก็ยังโดนเก่อซินด่ากลับว่า ช่างสมควรตายนักพวกแกจะไปรู้อะไร รีบเข้ามาฆ่าข้าเสียสิ หากเตียนอูก็ทั้งฉุดทั้งลากเขาออกไปจากวงล้อม ทั้งที่เกออซินไม่ยอมสุดท้ายทหารเผ่าเกียงต้องกุมตัวเขาส่งออกไปด้วยความชื่นชม คนหัวแข็งอย่างเก่อซินไม่เพียงทำให้คู่แค้นเคารพศัตรูหวั่นเกรงแม้แต่ พระเจ้าเลนเต้ ผู้อ่อนแอโง่เขลาเบาปัญญายังให้ความเชื่อใจ เพราะความภักดีต่อบ้านเมืองยิ่งกว่าใครของเขา เมื่อเก่อซินได้เป็นขุนพลปราบกบฏ พระเจ้าเลนเต้เรียกเขามาเข้าเฝ้า และรับสั่งถามว่าทำไมแผ่นดินนี้ถึงมีแต่ความวุ่นวายไม่สงบสุข เก่อซินตอบว่า เพราะพวกขุนนางกังฉินแทรกแซงราชการการงานเมือง โดยไม่สนใจว่า เกียนอสิทธิ์ บางสำนวนแปลเรียกว่า เกนอหวน ขันทีคนโปรดของพระเจ้าเลนเต้หนึ่งในขุนนางกังฉินคนสำคัญเวลานั้นจะอยู่ด้วย พระเจ้าเลียนเต้จึงถามต่อไปว่าจะสั่งให้ทหารไปตั้งทัพอยู่ที่ผิงเล่อกวานแล้ว อีกทั้งยังดำริว่าจะมอบทรัพย์สมบัติจากท้องพระคลังเป็นของกำนัลแก่เหล่าแม่ทัพนายกอง ท่านคิดว่าอย่างไรบ้าง เกออซินตอบกลับอย่างไม่เกรงใจว่า กระหม่อมเคยได้ยินมาว่ากษัตริย์ผู้ปรีชาสามารถจะแสดงออกด้านคุณธรรม แต่ไม่แสดงออกเรื่องการทหารทุกวันนี้พวกโจรกบฏอยู่ในที่ไกล แต่เรากลับตั้งทัพอยู่ใกล้ไม่มีทางที่จะแสดงให้ศัตรูประจักษ์ถึงแสนยานุภาพได้ เพียงแต่ทำให้การหทารแปดเปื้อนก็เท่านั้น เมื่อเจอเกออซินตำหนิพระเจ้าเลนเต้ไม่โกรธแถมยังพยักหน้าตอบรับว่า ข้าได้แต่แค้นใจที่พบท่านช้าไป เหล่าขุนนางต่างไม่เคยกล้าพูดกับข้าอย่างนี้มาก่อน พระเจ้าเลนเต้ชื่นชมเก่อซินเป็นอย่างมาก อยากแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงๆในราชสำนักแต่เกียนอสิทธิ์กลัวเขามากพยายามทุกวิถีทางสุดท้ายเก่อซินจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเพียง ผู้ตรวจการนครหลวง แต่ด้วยไม่เกรงกลัวอำนาจของพวกชนชั้นสูง ตรวจตราเคร่งครัดจึงสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับเมืองหลวง ทว่าสิ่งที่ทำให้เก่อซินเป็นที่เคารพนับถือมากที่สุดก็คือ เขากล้ากล่าวโทษ ตั๋งโต๊ะ ต่อหน้า เก่อซินและการกล่าวโทษ ตั๋งโต๊ะ ในประวัติศาสตร์จีนตั๋งโต๊ะขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายป่าเถื่อน ยุคสามก๊กจีนมีประชากรเพียง สิบสาม ล้านคนซึ่งนับว่าน้อยที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ สถานการณ์อันเลวร้ายนี้เพราะตั๋งโต๊ะฆ่าคนอย่างไร้เหตุผล ใช้แต่อารมณ์และความรู้สึกเท่านั้น เช่นเคยมีขุนนางคนหนึ่งไม่ได้ปลดกระบี่ประจำกายตอนเข้าพบตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะก็สั่งตัดหัวขุนนางผู้นั้นทันที ขุนนางทั่วไปหรือแม้แต่ ฮองฮูสง และ จูฮี แม่ทัพผู้ปราบโจรโพกผ้าเหลืองที่มีชื่อเสียงไปทั่วแผ่นดินเมื่อเผชิญหน้ากับตั๋งโต๊ะยังมิกล้าพูดเสียงดัง เจอเสียงขึงขังถืออำนาจของตั๋งโต๊ะเข้าก็ได้แต่เอออรับปาก มีเพียงเก่อซินเท่านั้นที่ไม่เคยเห็นตั๋งโต๊ะอยู่ในสายตา หลังจากพระเจ้าเลนเต้สิ้นพระชนม์ ตั๋งโต๊ะเข้าเมืองหลวงทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ยึดกุมอำนาจในราชสำนักไว้ทั้งหมด ตั๋งโต๊ะที่มีอำนาจชี้เป็นชี้ตาย ยิ่งใหญ่ค้ำฟ้าแต่เพียงผู้เดียว สั่งปลดยุวกษัตริย์ หองจูเปียน แต่งตั้ง หองจูเทียบ เป็นพระเจ้าเฮียนเต้และประหาร โฮไทเฮา เก่อซินทนดูต่อไปไม่ได้จึงเขียนจดหมายไปบริภาษว่าตั๋งโต๊ะเป็นตัวตลก อีกทั้งยังเตือนตั๋งโต๊ะว่าอย่าได้ใจจนลืมตัวแล้วสร้างความพินาศ ตั๋งโต๊ะอ่านแล้วหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ไม่กล้าทำการใดๆซ้ำยังแต่งตั้งเก่อซินเป็นขุนนางคนสนิทของฮ่องเต้ เมืองหลวงเวลานั้นเหล่าขุนนางราชสำนักชั้นสูงแค่เห็นตั๋งโต๊ะก็ต้องคุกเข่าคำนับมาแต่ไกล มีแค่เก่อซินที่ไม่สนใจเขาเพียงประสานมือคำนับให้เท่านั้น เหล่าขุนนางผู้ใหญ่ตระหนกหน้าถอดสี แต่ตั๋งโต๊ะก็ไม่อาจทำกระไรได้ ตั๋งโต๊ะปรึกษา อ้องอุ้น ขุนนางผู้ใหญ่ว่าอยากหาเสนาธิการที่มากความสามารถสักคน อ้องอุ้นจึงเสนอชื่อเก่อซินตั๋งโต๊ะบอกว่าคนผู้นี้ร้ายกาจเกินไป ไม่สมควรมารับตำแหน่งสำคัญแบบนี้ แค่เก่อซินธรรมดาเขาก็เกินจะรับได้แล้วหากเป็นเก่อซินที่กุมอำนาจทางทหารไว้ในมือ ไม่รู้จะสร้างปัญหาให้เขาได้อีกเท่าไหร่ นี่แสดงให้เห็นว่าเก่อซินสามารถสร้างแรงกดดันให้ตั๋งโต๊ะได้ ซึ่งเกิดขึ้นน้อยครั้งนัก เก่อซินไม่เพียงกล้าวิพากษ์วิจารณ์ตั๋งโต๊ะ เขาถึงขั้นกล้าประณามต่อหน้ามีครั้งหนึ่งจูฮีกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ทางการทหารให้ตั๋งโต๊ะฟัง ตั๋งโต๊ะไร้ความอดทนชักดาบออกมาณที่นั้นแล้วกล่าวว่า ตัวข้ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มีกลยุทธ์พร้อมอยู่ในใจเจ้าอย่ามาพูดเหลวไหลให้ดาบของข้าต้องมีมลทิน จูฮีไม่ได้พูดอะไรอีกแต่ผู้ที่ฟังอยู่ข้างๆอย่างเก่อซินกลับทนไม่ได้ประชดขึ้นมาว่า กษัตริย์อู่ติงผู้มีความปรีชาในสมัยราชวงศ์ชางยังต้องขอความเห็นจากผู้อื่น มิใยตัวท่านเล่าหรือท่านต้องการให้คนทั่วทั้งใต้หล้าปิดปากไม่พูดเชียวหรือ ตั๋งโต๊ะไม่รู้จะทำเยี่ยงไรได้แต่ตอบไปอย่างเหนียมยมว่าข้าแค่ล้อเล่นเท่านั้น เก่อซินแย้งกลับทันที ไม่เคยได้ยินว่าคำพูดชั่วช้าก็เอามาล้อเล่นกันได้ ภาพลักษณ์ของผู้กล้าเย้ยฟ้าท้าดินที่เก่อซินสร้างขึ้นจึงเป็นแบบอย่างและเป็นที่จดจำมาถึงทุกวันนี้